วันนี้โดนอีกแล้วครับ
มา
นี่ดูคันงบนี่ action
โอ้โห
นี่หน้าตัวเท่ากับ คลิปที่แล้วครับ นี่ต่อ
ตรงนี้เลยตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้
ไม่ไกลครับ ไอ้ฟ้าไอ้ กิ๊บ
เอาไป
บึกอีกแล้วครับท่าน เฮ้ยมาใครไม่เล่นมา
นี่นี่
ลุกมา
ใคร
มานี่กู
หนีไม่ได้เล่นเลย
นั่นมือ
อย่างนี้
นุ่ม
เตรียม
กิ๊บหลบเลย
ไม่น่าจะใช่วันนี้ตัว
ไอ้เด้
เดินดิ
เฮ้ย
โอ้ย
ปั๊มเลยปั๊มเลย
โอ้ยบึกอีกแล้วอะไรวะ
ไม่ใช่หัวบุ้ม
ใช่ปะล่ะ อัดร้อยอ่ะ งัดมานี่งัดมานี่ งัดมางัดมางัดมาข้างเรา แฟดตักเองแฟด
ไม่ตาย
ยังแน่ ตักปลาตักไหวไหมเนี่ย
นายบึกจะไม่ไหว
ไม่ค่อยสู้เหมือนตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้สู้อ่ะ
เดินตามเข้ามา บึกเว้ยเฮ้ยตัวที่สอง <laughs> งัดในหัวลอยงัดในหัวลอย งัดในหัวลอยงัดในหัวลอย กดเอาขั้นต่ำๆขั้นต่ำๆอยู่งั้นน่ะ ปล่อยมันวิ่งไปก่อน
เอาก็เดี๋ยวตกรูนี่ก็จะมาดูพามาดูเดี๋ยวตกรูตรงนี้
ขันไม่ต้องยกสูงมากปล่อยต่ำๆไว้ก่อน อะไรปล่อยรู้
ตัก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 ก็ยกไม่ขึ้นก็ตก ไม่เอาอ่ะ
คนละยักษ์
สอนหัวเลย
ยักษ์สิ
ตัวที่สองเฮ้ย
อุ้ย
ไม่เอา
เริ่ม
ใหญ่กว่าเล็กเห็นไหมใหญ่กว่าหนูอีกนะ
น้องปัดกับไอ้
ไม่ใช่ใหญ่กว่าหนูเว้ยมีตัวเล็กกระปายเห็นไหม
เฮ้ย
อุ้ยตี
ไม่ต้องไม่ต้องนี่ เช้าหาที่
ระวังตีหน้าตัวเล็ก